เมื่อก่อนนะครับตอนสมัยเด็กๆหรือตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยตอนเรียนอยู่เนี่ยก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะ มีรถบิ๊กไบค์นะครับในการขับขี่ท่องเที่ยวทางไกลๆนะครับแต่ว่าพอได้มามีเวฟขับเวฟดูนะครับ พอโตขึ้นผมก็จึงได้รู้ว่า ผมไม่มีตังค์ซื้อรถบิ๊กไบค์ครับ ครับสวัสดี ท่านผู้ดูนะครับผม วันนี้ก็ ถึงฤกษ์นะครับขับรถกลับ phuket นะครับจากจังหวัดตรังเมื่อกี้ก็ ออกมาจากห้วยยอดนะครับประมาณเจ็ดโมง ก็ ถือว่าเวฟ ทำหน้าที่ได้ดีมากครับเวฟร้อย S ubox ตัวแรกคันนี้นะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่อง semi synthetic ของปตทนะครับกระป๋องดำ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ของรถสี่จังหวะ หัวฉีดแล้วก็คาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับ มันใช้ได้เลยครับ ผมเติมมาประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับตามคำแนะนำของบังซันที่ภูเก็ตแล้วก็ผมกลับไปถึงบ้านเนี่ยผมเช็คน้ำมันดูเนี่ย โอ้มันก็ยังอยู่เท่าเดิมครับมันมันไม่แทบไม่ลดเลยนะครับแล้วก่อนออกนะครับก่อนออกเมื่อตะกี้ก็เช็คดูแล้วก็ น้ำมันเครื่องยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เบ็ดเสร็จนะครับไปกลับเนี่ยก็วัดจากบ้านผมเลยอำเภอย่านตาขาวเนี่ยนะครับก็ประมาณสามร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วอ่าประมาณสามร้อยแปดสิบนะครับก็ไปกลับ ก็ประมาณ เกือบแปดร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ กลับไปถึงภูเก็ตเดี๋ยวลองไปเช็คน้ำมันเครื่องดูครับถ้าเกิดว่ามันลดแค่นิดหน่อยเนี่ยถือว่าน้ำมันเซอ่าน้ำมันเครื่องนะครับปตท semi synthetic สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นี่เป็นน้ำมันเครื่องที่ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้เลยนะครับเพราะว่าคือผมก็ใช้มาตลอดแหละครับในโนวาเดสแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันในรถสองจังหวะมันไม่ได้อาศัยน้ำมันเครื่องมากเท่ากับ เจ้ารถสี่จังหวะนะฮะ โอเคแล้วครับทีนี้เดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะตอนนี้อยู่ที่อำเภอวังวิเศษนะครับผมจังหวัดตรังอีกหน่อยก็น่าจะเข้าเขตกระบี่แล้ว โอเคไปเจอที่กระบี่ครับ สู่ จังหวัดกระบี่ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เทศบาล เทศบาลเมืองกระบี่นะ มาถึงเทศบาลเมืองกระบี่ก็ตลาดเก่าครับ นี่อยู่แถวตลาดเก่าของกระบี่มันเก่าแค่ไหนกันเชียว ตอนนี้ผมกำลังส่องหาร้านติ่มซำครับ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใช่หรือเปล่า เอาเล็กๆน้อยๆก็กินกินไปก่อนนะ อยากจะเจอร้านใหญ่ๆแต่ว่าไม่มีร้านใหญ่ๆเลย เมื่อตะกี้มีร้านใหญ่อยู่ร้านหนึ่งผมกลับเลยมาแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าไปดูในซ้ายมือนี่ดีกว่านะครับเผื่อมี โอเคครับ มาเจอร้านโชคชัยติ่มซำแล้วนะครับ เดี๋ยว เข้าไปลองกินดูหน่อย คนเยอะดีครับ น่าจะอร่อยอยู่แหละ เดี๋ยวขอแวะ กินติ่มซำนิดนึงฮะ แล้วก็เดินทางต่อครับผม เดี๋ยว เติมพลังก่อน นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมัน เชื้อเพลิงแล้วก็เดี๋ยวก็ซัดยาวเลยครับ ผ่านป่าโอโซน ใส่เป็นดังไว้ เปิดได้ดัง เดี๋ยวแป๊บนึง ไปครับผม ออกเดินทาง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ลุยเลยฮะ เดี๋ยวซัดยาวผ่านป่าโอโซนไปเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่อะไรวะเนี่ย แยกปาลังครับผม เมื่อกี้ก็หวด อ่า โชคชัยติ่มซำไปก็ สิบกว่าจาน อิ่มไปเลยทีนี้ก็เตรียมพร้อมซัดยาว เลี้ยวซ้ายไปกระบี่อะ นี่ตั้งแต่ผมมาอยู่ภูเก็ตนี่ผมไม่เคยไปเที่ยวกระบี่เลยนะ ตอนแรกก็คิด ไว้ว่าวันกลับอยากไปเที่ยวกระบี่แต่ไม่มีอารมณ์แล้ว เพราะว่า มันฟ้าฝนไม่แน่นอนครับ ภาค ภาคใต้ช่วงนี้ เพราะว่าผมกลับไปบ้านนี่ โอ้โห ฝนมันตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก คือมันไม่ได้ตกหนักหรอกครับ เดี๋ยวมันตกแรงตกแรงแล้วมันไม่มีอารมณ์จะเที่ยวนะ เมื่อตะกี้ตอนแรกนะครับ กะว่าจะเติมมันที่ปั๊มปตท.ก็เห็นป้ายมันใหญ่ๆอยู่ เห็นเนี่ยสัญลักษณ์แบบนี้ฮะ แต่ว่าผมไม่เห็นคำว่า แอล พี จี ครับ ตอนแรกก็ตกใจแล้ว เอ้ย แม่งไม่มีปั๊มแล้วว่ะ เพราะว่าสายนี้มันไม่มีปั๊มแล้ว ก็ดีว่ามาเจอบางจากแล้วก็นี่ก็มีปั๊มตรงนี้ ก็ถือว่าดีแหละ เดี๋ยวนี้ปั๊มมันมีเยอะนะ เอาล่ะ ออกเดินทางกันดีกว่าครับ อ่าแล้วเราก็มาถึงป่าโอโซนกันอีกครั้งครับ มันเย็นสบายจริงๆเลยนะ ชอบมากเลยป่าโอโซน ก็ลองคิดดูนะไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่อายุเป็น สี่ห้าร้อยปีนะบางต้นนะผมบอกเลย แล้วทำไมเราต้องไปโค่นมัน สบายมาก เย็นอะเย็นมากเย็นมาก จุดชมวิวป่าโอโซนห้าร้อยกิโลห้าร้อยเมตร เอาละออกเดินทางต่อครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันแถวอ่าวลึกแล้วนะครับ ดูวิวภูเขาสิ ภูเขาโน่นโน่นไปโน่นเลย สวยมากแล้วลมแรงมากด้วยลมโคตรแรง กลับช้าๆหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไปทางข้างในดีกว่าไปทางอ่าวลึก ก ด้านในนี้ ทางแยกน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาไปชี้จุดนะที่ อาร์ เอ็ก แซด ผมเคยฟังนะ และจากบัดนั้นจนบัดดล อาร์ เอ็ก แซด ผมก็ยังไม่เสร็จเลย เนี่ยดูวิวภูเขานะครับ ลองจินตนาการว่ามันอยู่ใต้น้ำเมื่อก่อนครับ โอเคเรามาถึง ทางด้านในแล้วครับผม วันที่ผมมาเนี่ยผมมาทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยววันกลับจะกลับทางสายในดีกว่า เดี๋ยวพาไปชี้จุดแล้วชี้จุด อันนั้นเนี่ย เจอตั้งแต่ แถว เลยจังหวัดตรังมาแล้ว ช่วงที่กำลังเข้ากระบี่เจอคันนี้ครับ เราน่าจะไปทางเดียวกันแหละ จุดหมายปลายทางคือภูเก็ต ศูนย์ราชการอ่าวลึกตอนนี้ พังงาเมืองในหุบเขา อันแสนสงบ อันนี้ นี่นะครับมาถึงแล้วครับจุดเกิดเหตุ คลองปากลาวครับ อาร์ เอ็ก แซด ผม นี่มาลีบแตกตรงนี้เลยครับ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้แต่แถวนี้เลยมาลีบแตกอยู่ โคตรเซ็งเลยตอนนั้นจำได้ครับมาลีบแตกอยู่ เดี๋ยวจะใส่คลิปคลิปนั้นให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ขับขับออกจากปั๊มมาครับ โอ้ซัดมาเต็มที่เลยแล้วก็รถก็มีอาการแบบสะดุดนะปั๊บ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 แล้วก็ดับพรึบไปเลยเออ ประมาณเกือบเที่ยงคืนตอนนั้นจำได้เลยครับเกือบเที่ยงคืน พายุก็มาพอดีฝนตก โอ้ เป็นอะไรที่แบบว่าสนุกมากคืนนั้น ตอนนี้มาถึงท่าไทรครับผม เดี๋ยวหยุดขี่แป๊บนึงครับ อีกหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับจะถึงภูเก็ตก็อีกประมาณสองชั่วโมงนะครับผม เฮ้ยปั๊มเก้าเจ็ดใหม่เอี่ยมอ่อง ดูสิ ยังใหม่เหลือเกินอ๋อไม่เติมน้ำมันน้องเลยพี่จะมาเยี่ยวเฉยๆเอาโอ้ยมีเบนซินเก้าห้าด้วยปั๊มนี้ เฮ้ยสุดจัดว่า แล้วห้องน้ำอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนี้ทำไม น้ำมันปั๊มน้ำมันเยอะ เยอะมาก เยอะบันเทิง โอเค ร้อนบรรลัยเดี๋ยวแวะฉี่แป๊บนึงอะ อยากให้ดูคลองแถวบางเตยอะนี่ดู สวยนะเนี่ย ป่าชายเลนใหญ่มากตรงนี้ เมื่อกี้มันมี สะพานบางเตยคืออยากรู้ว่าคลองตรงนี้เนี่ยมันไปสุดที่ไหนวะ มันต้องไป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 จบ น้ำตกอะไรน้ำตกของพังงาแน่เลยผมว่า นี่ดูว่าป่าโกงกางใหญ่มากตรงนี้ คือตอนเด็กๆผมชอบป่าโกงกางมากครับเพราะว่า มันมีสัตว์เยอะมีพวกปูโดยเฉพาะปูกับกั้งกับผมตอนเด็กๆเคยไปจับ ก็มี แต่มันก็จะคันไข่หน่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นน้ำกร่อยน้ำเค็ม ถือว่าพังงาเนี่ยธรรมชาติยังดีอยู่นะครับพวกป่าเขาก็สวยนะพวกป่าชายเลนก็ งดงาม อ๋อไลน์แมนไลน์แมนสตาร์ทแป๊บเอาแล้วเอาแล้วยอมได้ไง เราจะถึงป่าตองแล้ว ป่าตองครับผมอีกหกสิบกิโลกำมะลาสี่สิบห้ากะตากะโลหกสิบแหลมพรหมเทพหกสิบแปดโอเค อีกห้าสิบกิโลครับเราจะถึงใจกลางภูเก็ตครับผม เกือบถึงสะพานสารสินแล้วแหละ ป้อนหน้านุ่น โอเคครับเรามาถึงสะพานสารสินแล้วครับตอนนี้ เรามาถึงภูเก็ตแล้ว แปลว่าเช้านี้น้ำขึ้นแน่ครับ เพราะว่าน้ำสีฟ้าสดใสเลยทีเดียวเชียว สิบสี่สิบเอ็ดกิโลครับถึง ใจกลางเมืองภูเก็ต บรรยากาศต่างกับบ้านผมลิบลับเลย บ้านผมนี่โอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน แต่พอมาที่นี่ดูครับ สีฟ้าสดใส เอาละเราถึงภูเก็ตเรียบร้อย ถึงโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับ นี่แหละครับ มาถึงภูเก็ตของจริงแล้ว พอข้ามสะพานเข้ามาได้สักประมาณสิบนาทีฮะ อากาศจากที่แบบว่าเย็นๆอยู่อะตอนนี้ร้อนเลยฮะ โอ้ นี่แปลว่าผมมาถึงภูเก็ตจริงๆแล้วนะ ร้อนบรรลัยเลยเว้ย ร้อนมาก ทำไมภูเก็ตมันร้อนแบบนี้วะเนี่ย เมื่อแต่กี้อยู่พังงายังอากาศยังเย็นๆสบายๆอยู่เลย รูปปั้นน้อยนี่กษัตรีแล้วครับผม ยามุกยาจัน ก็โอเคก็ถือว่ามาถึงภูเก็ตอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับร้อนบรรลัย ก็ หลังจากที่ขับไปกลับนะครับครั้งแรกกับรถเวฟก็ระยะทางก็อย่างที่บอกว่าเกือบแปดร้อยกิโลแล้วนะ จากบ้านผมมาภูเก็ตนะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับตอนสมัยเด็กๆหรือตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยตอนเรียนอยู่เนี่ยก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะ มีรถบิ๊กไบค์นะครับในการขับขี่ท่องเที่ยวทางไกลๆนะครับแต่ว่าพอได้มามีเวฟขับเวฟดูนะครับ พอโตขึ้นผมก็จึงได้รู้ว่า ผมไม่มีตังค์ซื้อรถบิ๊กไบค์ครับ ผมก็เลยต้องขับเวฟ ก็แค่นั้นจริงๆแล้วมันก็ขับได้ดีด้วยนะ มันประหยัดมันด้วยแหละ แล้วก็นั่งไม่เหนื่อยนะครับนั่งไม่เหนื่อย นี่ถ้าเกิดว่าผมพา แอล เอส กลับไปเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหต้องเจ็บลูกไข่แน่นอนนะเพราะว่าถังมันมันอยู่ด้านหน้าตรงนี้ไง ก็เราก็เจ็บไข่หน้าดูแหละผมบอกเลยเจ็บหนักเลยแหละ ก็ถือว่าโอเคครับกับรถเวฟ ubox ตัวแรกนะครับ แล้วก็ผมใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ปตท semi synthetic สุดยอดมากเครื่องเงียบเลยนะ ไม่มีดังสักแก๊กเลยดู สุดยอดจริงๆเลยน้ำมันเครื่องของปตทนะ สำหรับอุปสรรคนะก็ไม่มีอะไรมากครับอุปสรรคที่เจอเนี่ย เบรกลากล้อไปเลยแม่งเลย อ่าอุปสรรคที่เจอเนี่ยก็มีอย่างเดียวนะครับ ตอนวันที่กลับไปนะครับ ก็คือ น้ำมันเบรกนะครับ ที่มันหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยทีเดียว แล้วเราก็ได้ซ่อมมันแล้วนะครับ ไม่รู้หายอีกหรือเปล่านะครับ อืม เอ๊ะเหมือนมันจะหายไปหรือเปล่าวะ แต่ว่าก็ อันนี้จริงมันก็ใช้เบรกไม่ไม่หนักนะครับ มันใช้เบรกไม่เยอะครับ ขับรถแบบนี้ นี่เห็นไหม รั่วจริงๆว่ะ ทำไมมันรั่ววะ น้ำมันเบรกหายแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่ดูเปลี่ยนหัวใหม่แล้วมันก็ ยังเปียกๆอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องลองกลับไปเป่าแล้วเช็ดให้แห้งครับ แล้วก็ลองดู ผมว่าผมก็ขันแน่นแล้วนะ เหมือนน้ำมันเครื่องมันจะหายอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่น้ำมันเบรกอ่ะ นี่คืออุปสรรคเดียวที่เจอนะครับ ก็เอาจริงๆแล้วมันใช้เบรกไม่เยอะหรอกครับ ขับทางไกลด้วยรถร้อยซีซีประมาณนี้นะ อาศัยแบบ ไหลไหลไปมากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นบิ๊กไบค์แบบนั้นอ่ะ ด้วยความที่มันมีความเร็วนะ เราก็ต้องแตะเบรกอยู่บ่อยๆ แต่ว่า พวกรถแบบนี้มันเรา ขับ ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ แทบที่จะ ไม่ต้องแตะเบรกเลยซะด้วยซ้ำนะครับ ในการขับทางไกลก็ มันพอดีนะ กำลังเครื่องผมว่าถ้าให้ดีกว่านี้ก็สัก ร้อยยี่สิบห้านะครับ หรือว่าร้อยสามสิบห้า ร้อยห้าสิบ พวกสปาร์คก็ก็ขับสนุก แต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าร้อยยี่สิบห้าน่าจะกำลังดีเลยนะ การขับทางไกล ร้อยก็โอเคครับ ร้อยก็โอเค แต่ว่าเวลาแซงอ่ะมันจะ ลำบากหน่อย มันต้องอาศัยแบบ อ่า ปล่อยทิ้งยาวๆไกลๆนะครับ รักษาความเร็วมันถึงจะแซงได้ง่าย แต่ว่าถ้าแบบ พอรถมันช้าลงเนี่ย มันต้องเชนเกียร์ลงไป ถึงเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เพราะว่ารถเล็กอยากให้ปลายไหลมันก็ต้องใช้สเตอร์ หลังที่เล็ก พอเล็กปั๊บเนี่ย ช่วงต้นมันจะ มาช้านิดนึงนะครับ โอเคก็ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก็พักผ่อนสัก สองชั่วโมงแล้วก็น่าจะกลับแป๊บต่อเลย หาตังค์ครับหาตังค์ชีวิตเกิดมาหาตังค์ ก็กลับไปบ้านเนี่ยไปขับรถขุดก็ พี่ชายให้มา สามพันนะทำสามวันเท่ากับว่าได้ผมได้ไปกลับไปทำงานที่บ้านได้วันละพันได้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนที่อยู่ที่นี่เราคิดดูทำแค่สามวัน จะเลยจริงๆเลยชีวิต โอเคเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวรอดูกันว่าผมจะพาเวฟกลับไปไหนอีกเพราะก็อาจจะมี พอได้ทดสอบ ไปกลับแปดร้อยกิโลด้วยเวฟคันนี้ผมผมรู้สึกมั่นใจเลยว่ามันมันน่าจะไปเที่ยวที่ไหนได้อีกสักที่หนึ่งตอนนี้กำลัง วางแผนอยู่นะครับผม บอกเลยว่าเครื่องเงียบกิ๊บ นี่ก็สิบ สิบสี่สิบห้าปีแล้วแหละคันนี้นะครับ เราขับไปกับบัว ไปกับบัวไปกับ นี่เราเข้าไปทางนี้ ไปทางทางทางหลักมันร้อนเกินเข้าทาง สายรองดีกว่าครับ เข้าสายรองไปกระทู้ โอเค โอ้ยน้ำมันหมดเลยอ่ะ น่าจะไปถึงกระทู้แหละ โอเคเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม